สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งานตัว RStudio IDE กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะพูดถึงเทคนิคการสร้าง Code Section นะครับ ลองมาดูว่า Code Section คืออะไรนะครับ ตอนที่เราเขียนสคริปต์นะครับ ในบางครั้งสคริปต์ของเราจะยาวนะครับ เราอาจจะมีวิธีการแบ่งสคริปต์ออกเป็นส่วนๆนะครับ งั้น Code Section ลองมาดูว่าอันที่ผมสร้างไว้แล้วนะครับ ตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ จะมีตัวที่เรียกว่า Code Section ถ้าผมเลือกอย่างเช่นผมต้องการกระโดดมา Code Section ที่เป็นตัวแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ ผมคลิกดูนะครับ ตัว Editor ผมก็จะกระโดดมาที่ Section ที่ผมสร้างไว้นะครับ ในที่นี้อย่างเช่นผมสร้างไว้ 3 Section กระโดดมาที่ Section Time แบบนี้นะครับ คราวนี้มาดูวิธีการสร้าง Section นะครับ ก็ Section นะครับจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ก็คือตัว Comment เนี่ยจะมีกี่ตัวก็ได้นะครับข้างหน้า แล้วเราก็พิมพ์ตัว Label ของ Section เข้าไปนะครับ อย่างเช่นผมพิมพ์ว่า test section แต่ตัวสำคัญของ section นะครับ เดี๋ยวลองดูข้อความตรงนี้นะครับ ถ้าผมพิมพ์ตัว เครื่องหมาย sharp นะครับ 4 อันนะครับ 1 2 3 4 เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับจะกลายเป็น section เลย ก็คือ section นะครับจะสร้างได้ 3 แบบใหญ่ ๆ คือแบบที่1นะครับ คืออันนี้เนี่ยมีเครื่องหมาย sharp ตัวแรกนะครับ คือตัวแรกเนี่ยจะมี sharp กี่ตัวก็ได้ แต่ที่สำคัญคือตัวตอนจบบรรทัดนะครับ ต้องมี 4 อันเป็นอย่างน้อยนะครับ 4 อัน 5 อัน 6 อัน 7 อันเนี่ยได้นะครับ แต่ผมว่า 4 อันเนี่ย เกินพอนะครับ คราวนี้สมมุตินะครับ ผมต้องการสร้าง section อีกอันหนึ่งตรงนี้นะครับ เราจะสามารถใช้เครื่องหมายนี้ได้นะครับ จะใช้เป็นขีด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 ก็ได้เห็นไหมครับ แบบนี้ก็ได้เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะโชว์เป็น create histogram หรือว่าจะเป็นแบบเท่ากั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 บ 4 อันก็ได้เหมือนกันนะฮะ สรุปง่ายๆก็คือทำได้ 3 แบบนะครับ ประโยชน์ของการมี section นะครับ ก็อย่างที่บอกทำให้เราสามารถที่จะกระโดดนะครับไปส่วนต่างๆของ section ได้ อย่างเช่นนี้เป็น section time เห็นไหมครับ ผมใช้จบท้ายด้วยขีด 4 อันอย่างนี้ก็ได้ แล้วข้อดีของ section นะครับ เราสามารถ fold นะครับ หรือว่าพับได้ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เป็นตัวเริ่ม section เนี่ย ดูบรรทัดที่ 20 ถึง 25 จะเป็น section 1 แล้ว 26 เป็นต้นไปนะครับ จนถึง 33 ก็ section 1 ผมสามารถ หดตรงนี้นะครับ หรือว่า collapse เข้าไปเห็นไหมครับ ตอนนี้จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เป็นตัวว่า section นี้โดนหดไป section นี้โดนหด เห็นไหมครับ โค้ดของเราก็จะสามารถ ดูแล้วก็ organize ได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าจะขยายกลับก็คลิกทีหนึ่งนะครับ คลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันนะฮะ นี่คือเทคนิคการใช้ตัว code section นะครับ เอาละครับสำหรับเทคนิคการใช้ตัว RStudio ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ